ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมวิวที่สวยๆนะครับ รายล้อมไปด้วยทิวเขาภูเขาที่สลับซับซ้อนที่เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะครับอยู่ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เสร็จแล้วผมจะพาท่านผู้ชม มาชม โครงการก่อสร้างนะครับ อาคารพระนอน ทางศาสนานะครับซึ่งเป็นอาคาร ใหญ่ สูง 9 ชั้นนะครับพร้อมที่จอดรถอยู่ในวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็เป็น บริเวณของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับเจ้าภาพพระนอนหินทรายแกะสลัก ทรงเครื่อง 9.55 เมตรนะครับของดร.สนธยากล่อมเปลี่ยนนะครับ อันนี้เราดูรูปแล้วเราก็ไปดูนะครับแกะสลักได้สวยงามมากเลยนะครับ ที่ให้เราได้ กราบ ไหว้อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ นี่ครับภาพ โครงการก่อสร้างอาคารพระนอนทางศาสนานะครับ ที่เป็นอาคารสูงถึง 9 ชั้นนะครับ แล้วก็จะมีพระนอนเนี่ยที่เป็นองค์ใหญ่เลยนะครับ นี่ตอนนี้เขาก็กำลังก่อสร้าง ฐานรากอยู่นะครับ อยู่ตรงข้างๆกับทางเดินที่จะขึ้นไปที่ พระเจดีย์นะครับ ที่เป็นพระเจดีย์ที่ มี เครื่องเบญจรงค์นะครับ หรือว่าเป็นถ้วยชามกระเบื้อง ที่ ตกแต่งรอบๆพระเจดีย์นั้นอย่างสวยงามเลยนะครับ นี่ครับตรงบริเวณทางขึ้นนะครับ ก็จะมีภาพ ที่แกะสลักนะครับที่สวยงามมากเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมได้มีโอกาส ได้มาเที่ยวชมที่ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับหรือว่า มาเที่ยวพักผ่อนที่อำเภอเขาค้อนะครับ ถ้ามีเวลาแล้วก็มาแวะไหว้พระ มาชมความสวยงาม ของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับที่เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยนะครับ พระเจดีย์ที่อยู่บนภูเขาของผาซ่อนแก้วนั้นนะครับจะใช้เครื่องเบญจรงค์เครื่องประดับลูกปัดลูกแก้วกระเบื้องสีมาตกแต่ง พื้นผิวของพระธาตุและพื้นที่โดยรอบ แล้วก็ยังมีการซ่อนปริศนาธรรมไว้ด้วยนะครับสวยงามมากนะครับแต่ว่าผมจะให้ท่านผู้ชมชมในคลิปต่อไปนะครับว่า พระเจดีย์นั้นมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ ครับตรงนี้เป็นทางขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีพระพุทธเจ้า5องค์นะครับ สีขาวที่อยู่ถัดไปนั้นนะครับ คลิปนี้ผม ให้ท่านผู้ชมดูเป็น คลิปที่ เป็นคลิปที่เขาจะสร้าง โครงการ ก่อสร้างอาคารพระนอนนะครับ ที่อยู่ ด้านข้างทางขึ้นนี้นะครับ แต่ว่าคราวต่อไปเดี๋ยวผมจะมา ทำคลิปเกี่ยวกับ พุทธเจ้า5องค์นะครับ กับ พระเจดีย์ที่ภาพที่สวยงามเลยครับ ที่ เป็น ภาพที่อยู่ด้านนอกแล้วก็อยู่ด้านในนะครับ ที่อลังการสวยงาม มากจริงๆเลยนะครับ จะให้ท่านผู้ชมได้ ชม อีกต่อไปนะครับ แต่ว่า คลิปนี้ก็ผมจะให้ดูนะครับ สวยงามมากจริงๆเลยครับ ทางขึ้น ตั้งอยู่บนภูเขาที่สูงนะครับ เราสามารถที่จะขึ้นไป สู่ด้านบนแล้วก็สามารถที่จะมองรอบๆชมทิวทัศน์ บริเวณด้านนอกนะครับ ที่เป็นทิวเขาที่สวยงามมากเลยครับ สามารถที่จะมองเห็นบ้านที่อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เป็นรีสอร์ท ที่อยู่ตรงบริเวณ ภูเขานะครับ เป็นวิวที่สวยงามมากนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับได้มีโอกาสได้มาเที่ยวที่อำเภอเขาค้อนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ก็อย่าลืมมาไหว้พระมาชมความสวยงาม ชม วิวทิวทัศน์ที่อยู่ล้อมรอบวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนี่นะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับที่จะสร้างโครงการก่อสร้างอาคาร พระนอนทางศาสนานะครับ ที่เป็นอาคารถึง 9 ชั้นพร้อมที่จอดรถนะครับ ถ้าเกิดว่าสร้างเสร็จเมื่อไหร่ผมก็จะมาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนี้ผมได้มา ไหว้พระแล้วก็มาเที่ยวชม บรรยากาศ นี่เป็นครั้งที่ 3 ที่ 4 แล้วนะครับ แล้วผมก็มีเวลาแล้วผมก็จะมาอีก ผมชอบวิวแล้วก็ชอบบรรยากาศมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางที่จะเดินลงไปยังที่จอดรถแล้วนะครับ เดินลงไปนะครับ มีบันไดก็หลายขั้นเหมือนกัน ที่จะให้เรา ได้ชม บรรยากาศที่อยู่ระหว่าง ทางเดินขั้นบันไดนะครับ ก็จะมีมุมมุมหนึ่งให้เราได้ดูได้ชมความสวยงามของ บริเวณวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ กับบรรยากาศทิวทัศน์ภูเขาที่เป็นแบบธรรมชาติเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสได้เดินทางมาอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อย่าลืม มาไหว้พระชมความสวยงามของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ ผมจะมีคลิปต่อๆไปสำหรับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ แล้วเจอกัน ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ